บริษัทอินเตอร์เฟซคอมจำกัดสวัสดีค่ะ วันนี้ทางบริษัทนะคะ จะขอนำเสนอบอร์ด BCD Code จะเป็นโมเดล AT4008B-PVC บอร์ดตัวนี้จะแสดงผล 2 หน้า วัสดุจะทำจากกล่อง PVC เหมาะสำหรับการใช้งานในร่มนะคะ ในส่วนของการแสดงผลนะคะ ก็จะเป็น บอร์ดตัวนี้จะรับสัญญาณจาก BCD Code ในรูปแบบ 8421 เพื่อนำมาแสดงข้อความที่ถูกตั้งค่าไว้ โดยบอร์ดตัวนี้จะสามารถแสดงข้อความได้ทั้งหมด 16 โมเดล โดยอ้างอิงการรับสัญญาณจาก BCD Code ที่ส่งมา ข้อความสามารถเซตได้จากรีโมทค่ะ นี่คือการคลิกนะคะ นี่ค่ะ สัญญาณเขาก็จะเปลี่ยนไปตามสัญญาณที่เราคลิก ส่วนในการกดรีโมทนะคะ สามารถเปลี่ยนโมเดลได้จากตรงนี้ค่ะ กดที่ Setup นะคะ เลื่อนมา อันนี้จะเป็นความสว่างค่ะ Edit แล้วก็จะเป็นโมเดลนะคะ ลูกค้าก็สามารถแก้โมเดลจากตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็กดโอเคค่ะ โอเคอีกครั้ง แล้วกดออกได้เลย เรียบร้อยค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักข้อความเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์โดยค้นหาจากเบอร์โทรจะเป็น 0863149766 ค่ะ หรือที่ interfacecom.net นะคะ